อ้าวสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราอยู่กับเหล่าแก๊งไดโนเสาร์กันนะครับ นี่ อันนี้เป็นไดโนเสาร์สีแดง ส่วนเจ้าตัวนี้เป็นเจ้า ไดโนเสาร์สีเขียว โอ้ตัวนี้ก็เป็นเจ้าไดโนเสาร์อีกหนึ่งตัว โว้ส่วนตัวนี้เรียกว่าเจ้าคิงคอง
ต้องขับนี้
สีอะไรคิงคองสีอะไร สีส้มตัวนี้เรียกว่าอะไรครับ
เราจะพาไปสวนสัตว์ตรงนู้น
ได้เลยนี่เรียกว่ามังกร ไหนครับเอาไปปล่อยตรงไหนเอาไปปล่อยตรงไหนครับ มาแล้ว
ปล่อยตรงนี้ เอา
เอ้ยตัวนี้เจ้าคิงคองตัวใหญ่เลยครับนะครับเนี่ย อันนี้เอาตัวนี้ไปปล่อยตรงไหนครับ โอ้ย เฮ้ยแล้วตรงนั้นอะไรครับน่ะมีตัวใหญ่ด้วยอ่ะ โอ้
ว่า
ตัวนี้เรียกว่าสไปโนซอรัส อืม ตัวนี้เรียกว่า buffalo แล้วเจ้าตัวนี้เรียกว่า
เราต้องไปสวนไปไปปล่อยสวนสัตว์นู้น
ใช่ไหนตรงไหนตรงไหนไปซิไปปล่อยสวนสัตว์สิ ส่วนเจ้าตัวนี้ก็คือ